สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนพี่น้อง บ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้ สิพามาหาหน่อไม้ หน่อไม้ของเจ้าของนี่ล่ะ ป๊าดหน่อนี่ ตุโปออกมาเลย จ้ะ หน่อน้อยๆมันนี่ อันนี้ก็เป็นตาสับอยู่ มีแตาเต่ามันน่ะพี่น้องนี่นี่ นี่เต่า แต่ว่าหมู่นี่อะจงไว้บ่ได้ดอก จงไว้มันก็บ่ใหญ่ โอ้ หน่อหนึ่งพี่น้อง หลายหน่ออยู่ตัว ของป่านี่ต้อง ฉีดไอ้นั่นไว้พี่น้องบ่ทันยุงมันสิกิน เพราะเป็นคนแพ้ยุง มันนี่ตายหมดแล้ว ทางพุ่นโอ้ ทางพุ่นก็มีหนอหนึ่งจุ้ยอยู่ข้างในพุ่น หน่อนี่เสียวไว้ เสียวไว้ให้มันขยายดอกพี่น้องบ่สับมัน ให้มันเอ เป็นต้นขยับมาทางพี่ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนี่ก่อน บ่มีบ่มี โอ้พี่เด ตั้งตุปุติปีอยู่พี่ อันนี้เป็นเหี่ยวแล้ว บ่มีหยังดอกคนนอกสายตา อ๋อนี่มันอยู่ในตัวนี่ เฮ็ดจั่งใด ต้องเอาไอ้นี่ออก ให้มันเกิด หลายหน่ออยู่พี่น้อง แต่ว่ามือเดียวจับกล้องบ่ได้ต้องไอ้ ต้องเอากล้อง จอดไว้ซะก่อนจั่งสิ เบิ่งทางนี้ก่อน หาเบิ่งไว้แล้วจั่งสิสับสับเอา นี่ อันนี้ก็สิบ่เอาดอกพี่น้อง เอาไว้ให้มันเกิด เกิดเพิ่นนี่ ให้มันมาขยายมาทางพี่ เดี๋ยวเอาตาเตา นี่เตา เตามันอยู่ข้างใน หลายอยู่พี่น้องมันเตามัน แต่ว่าสิ วางกล้องซะก่อน โอ้ย ในสวนพี่น้อง